Auto Like Knowledge.
MAZDA เซลประเทศไทยนำโดยคุณชาญชัยตระการอุดมสุขประธานบริหาร และคุณทีเพิ่มพงพันธ์รองประธานบริหารอาวุโส จัดพิธีมอบรางวัลผู้จำหน่ายยอดเยี่ยมประจำปี หรือ MAZDA Dealer Exclusive Challenge 2020 ภายใต้ธีม Pride and Prosperity ณ โรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพ เพื่อยกย่องถึงปรัชญาการทำงานที่มุ่งสู่ความสำเร็จ และการันตีถึงมาตรฐานความเป็นเลิศในการดำเนินธุรกิจของผู้จำหน่าย ที่สามารถส่งมอบความสุข และสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งในแต่ละปีจะมีผู้จำหน่ายเพียง 15 แห่ง จากผู้จำหน่ายทั่วประเทศทั้งหมด 139 แห่งเท่านั้น ที่ได้รับรางวัลการันตีความเป็นเลิศนี้ไปครอง โดยผู้ที่ได้รับรางวัลผู้จำหน่ายยอดเยี่ยมหรือ MAZDA Dealer Exclusive Challenge จะต้องผ่านเกณฑ์การพิจารณาและได้รับการรับรองว่าเป็นผู้จำหน่ายที่มีมาตรฐานสูงสุดในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านยอดจำหน่ายรถ ยอดจำหน่ายอะไหล่และการบริการหลังการขาย ความพร้อมของสถานที่ คุณภาพของระบบบริหารจัดการ และความสามารถในการส่งมอบความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า ทั้งด้านการขายและด้านการให้บริการหลังการขาย รวมถึงสามารถบริหารบุคลากรในองค์กรได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากการมอบรางวัลผู้จำหน่ายยอดเยี่ยมแล้ว ภายในงานยังได้มีการมอบรางวัลการขายยอดเยี่ยม และรางวัลการบริการหลังการขายยอดเยี่ยมประจำปี 2020 หรือ MAZDA Grill 2020 เพื่อมอบรางวัลให้กับทีมงานของผู้จำหน่ายที่สามารถทำผลงานได้ดีเยี่ยม ซึ่ง MAZDA มีเป้าหมายสูงสุดคือ การส่งมอบความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า และช่วยผลักดันให้ MAZDA ในประเทศไทยเติบโตอย่างยั่งยืน สำหรับผู้จำหน่ายยอดเยี่ยมประจำปี 2020 ทั้ง 15 แห่งมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
Auto Like TV.